สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ท่านที่เข้ามาชมในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เหมือนกับจะจบไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่จบข่าวเรื่องของแม่บ้าน ขวัญอุษามณีซึ่งเป็นข่าวเมื่อวานนี้ผมทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิป ก็เป็นเรื่องที่ออกมาตอบโต้กัน ระหว่างแม่บ้านจริงๆจะเรียกว่าแม่บ้านเปล่าก็ไม่รู้ทำงาน3 วันเท่านั้นเอง ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียกแม่บ้าน คือมาทำงานที่บ้านอุษามณีขวัญอุษามณีก็เป็นดาราชื่อดัง เป็นนางเอกภาพยนตร์ แล้วก็มีปัญหา ทนไม่ได้ มีความกดดันอย่างสูงต้องเลี้ยงหมาไม่ได้หลับนอนนอนวัน1 ชั่วโมง ฟังดูแล้วก็ตลกใครว่านอนวันละ1 ชั่วโมง เป็นไปได้ ไม่เข้าใจฟังแล้วมันก็เหลือเชื่อนะ แล้วนอนวันละ1 ชั่วโมง2 วัน บ้าไปแล้วใครว่านอนวันละ1 ชั่วโมง เงินเดือนกี่แสนวะนอนวันละชั่วโมง ครับ ทั้งที่ ผมอยากนอนวันละชั่วโมงยังนอนไม่ได้เลย เพราะมันต้องง่วงมันต้องหลับ แล้วก็ไปโพสต์ตอนแรกก็คงจะโพสต์สนุกสนุกมั้งใน Facebook ของตัวเอง ปรากฏว่า คือเรื่องดาราเนี่ยไม่ได้ พวกเพจต่างๆก็จ้อง พอโพสต์ปุ๊บก็เอาไปลง ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โต มดดำก็ถามขวัญอุษามณีกรรชัยก็ถามว่าเรื่องราวมาเป็นยังไงก็เลยต้องเอาอธิบายแล้วก็มาตอบโต้แล้วก็มีคลิปให้ดูด้วยว่านอนวัน1 ชั่วโมงคลิปกล้องวงจรปิดมันไม่ได้นอน1 ชั่วโมง นะแล้วบอกว่าไปกินข้าว จานเดียวกับหมา ถ้าเป็นจริงนะก็ควรเอาจานเนี่ยนะ เฟี้ยงใส่ขวัญอุษามณีไปเลยแล้วจริงๆแล้วเขาจะได้เจอกันไหมเนี่ยระหว่างดาราดัง กับแม่บ้านเนี่ยวันหนึ่งจะได้อยู่คุกคีตีโมงกัน ในบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ นึกภาพไม่ออก สรุป เขาโพสต์ปุ๊บ ขวัญอุษามณีก็ชี้แจงเขาก็โพสต์ต่อไป ว่าไม่จริงเขาอธิบายไป แล้วขวัญอุษามณีก็มาชี้แจง แล้วก็บอกจบไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาก็ไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรเลยเขาก็เฉยๆสบายๆชิวๆของเขา นะ แล้ว ก็มาคลิปล่าสุด แม่บ้านก็บอกก็มาเล่ายาวอีกว่าเขาไม่ได้ด่า หมา ไม่ได้ด่าเห่าพ่อเห่าหาแม่เมื่อน้องสาวก็เป็นคนด่า เขาไม่ได้ด่าเขาเป็นคนลาออกเองไม่โดนไล่ออก แต่เขาก็บอกว่าเขาจะยุติเขาจะไม่โพสแล้วพูดไปก็ไม่มีหลักฐาน อย่างนี้ก็ทำได้นะวะ แม่เขาเรียกอะไรวะ ชงเอง ชงเองตบเองอ่ะถ้าภาษาตลกอ่ะ คืออยู่ก็มาโพสต์ด่าเขาแล้วอยู่ๆก็บอกไม่คุยแล้ว ไม่โพสต์แล้วไม่มีหลักฐาน ผมเลยนึกขึ้นมาได้นะเรื่องนี้จริงๆไม่ได้มันไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอกครับแล้วว่าขวัญอุษามณีกับแม่บ้านมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บที่ ไม่สมควรที่เอามาพูดในคลิป ในรายการกริชชีวิตกลับด้านของผมด้วยแต่สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี่มันเป็นประเด็นนะที่อยากจะเล่าให้ฟัง ว่าเฮ้ยอย่างนี้มันน่ากลัวนะ อยู่ๆไม่เฉพาะดารานะไอ้คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยที่พอจะมีเงินหน่อยเนี่ย ที่มีปัญญาจ้างแม่บ้านเดือนละหมื่นกว่า อยู่ๆก็เอาใครเขาไม่รู้อะมาอยู่ในบ้านตัวเอง อะ มันอันตรายหรือเปล่า ถ้าไปจ้างบริษัทนะบริษัทเขาก็ยังมีประวัติ และเขาก็ยัง มีโอกาสรับผิดชอบ แต่ก็จะรับผิดชอบได้มากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องนึง เพราะมันมีพวกโจร ที่ ส่งแม่บ้านไปอยู่ตามบ้านคนรวยคนใหญ่คนโตแล้วก็เป็นเหมือนกับว่านางนกต่อ ไปสอดแนมไปดูว่าเขาอยู่กันยังไงทำยังไง มีตู้เซฟไหมตู้เซฟอยู่ตรงไหนอะไรทำนองนี้ ก็เข้าไปอยู่เป็นเดือน2 เดือน3 เดือน แล้วถึงเวลาก็ส่งข่าวมาแล้วก็ไปปล้นไปขโมยไปอะไรทำนองนี้ นะ แล้วตามประสบการณ์ของผมนะในอดีตที่ผมอยู่กับพวกเนี่ยอยู่กับพวกโจรเพราะผมมีเพื่อนเป็นโจร เยอะแยะมากมาย พวกนี้น่ากลัวมากเขาเคยบอกผมว่าเฮ้ย มึงรู้จักคนนั้นนี่ว่า เพราะผมรู้จักคนรวยหลายคนนะเฮ้ยรู้จักคนนั้นนี่ว่า มึงแค่ ไปดูช่องทางเถอะมึงเคยไปเข้าบ้านเขาเนี่ยไปดูช่องทางนี่ว่าเขาอยู่กันกี่คน นะมีคนใช้อยู่มีคนขับรถอยู่มีอะไรเขาจะอะไรไปสืบมา แล้วมึงก็มาบอกกู แล้วเดี๋ยวกูจะเข้าไปปล้นนะไม่ได้ไปขโมยนะ ไปปล้นได้แล้วก็จะแบ่งให้มึง 20% มึงไม่ต้องทำอะไรเลย ได้เงินมา100,000มึงเอาไป 20,000 สมัยก่อน100,000มันเยอะ นะ มันไปปล้นนะ บอกเอาเฮ้ยทำไมมึงต้องไปปล้นอ่ะมึงก็ไปขโมยเลยไปขโมยตู้เซฟไหม ไปขโมยของไม่ดีกว่าเฮ้ยไม่ได้มันไม่ได้ต้องปล้น คือต้องมีคนอยู่แล้วปล้น ปล้นคือไปจี้เขาจะได้เปิด รหัสเซฟไง คือกูเข้าไปกูแบกตู้เซฟออกมา <laughs> กูก็จะ ไปเปิดไม่ได้ เริ่มนี้โอ้โหมันน่ากลัว ผมใจเงินก็อยากได้แต่เกิดว่าแม่งปล้นไม่สำเร็จมันไปฆ่าเขาอะ ตายห่าเลยเราจะซวยไปด้วย นี่มันเป็นอย่างนี้อะ มันน่ากลัวจริงๆพอดู จาก เรื่องที่ขวัญอุสามณีกับแม่บ้านคนนี้ น่ากลัวมากๆและการเป็นแม่บ้านก็ต้องทำใจอ่ะอันนี้ผมมีประสบการณ์อีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ขวัญอุสามณีประสบการณ์ของคนรวยคนรวยนี่ก็จะขี้บ่นจู้จี้จุกจิกเอาแต่ใจทำอะไรผิดก็ไม่ได้คือกูขยับตรงไหนก็ผิดไปหมดแหละ แล้วกูเป็นแม่บ้านไง กูไม่ได้ฉลาด กูไม่ได้รู้ทุกเรื่องไงแล้วกูก็ไปอยู่ใหม่ๆกูยังไม่ได้ชำนาญการกูยังไม่ได้เป็น VIP แม่บ้านไง ก็ต้องเจอความกดดันอย่างนี้แหละแล้วเงินก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยแล้วคนรวยแม่งขี้เหนียว ส่วนมากนะขี้เหนียว ผมเคยตอนผม ทำมาหากินอยู่ดอนเมืองอ่ะ ทำเรื่องของหนีภาษีอ่ะ สมัยก่อนยังไม่มีสุวรรณภูมิอ่ะ ผมก็เห็น ไอ้คนขับรถ บ้านเศรษฐีคนนี้เขาเป็นเศรษฐีอยู่จังหวัดอุดร ใหญ่โตเป็นเจ้าของนู่นเจ้าของนี่โคตรรวย บ้านเขาที่กรุงเทพนะเขาสั่ง กระจกจากเมืองนอกกระจกที่เป็นแผ่นเดียวเพื่อมาติดในประเทศไทยไม่มีในประเทศมันต้องต่อกันต่อเอาแผ่นเดียวโคตรรวยแล้วโอ้โหไอ้นี่แม่งโชคดีเว้ยอยู่บ้านคนรวยปรากฏว่า บอกเฮ้ยพี่ มาเรียกผมพี่ มาเรียกน้าน้าเพราะว่าในภาษานักเลงเขาจะเรียกน้ากัน เป็นการให้เกียรติไม่เกี่ยวกับอายุเพราะไม่รู้ ใครแก่ใคร หนุ่มกว่ากันก็เรียกน้า น้าชาติ น้ำแม็กเขาเรียกกันนากันเขาเรียกน้านักกิจ ไม่มีงานอะไรบอกผมด้วยถ้าผมว่าถ้าเจ้านายไม่อยู่ผมจะมาทำได้ตังค์500ได้ตังค์1,000ก็โอเค ค่าแรง เพราะผมไปขนของหนีภาษีที่ผมได้เงินกันเยอะ ได้เงินกันเยอะมากไปคุมนะไม่ได้ไปขน เอ้าอะไรวะมึงอยู่กับคนเศรษฐีมหาเศรษฐีมึงมาอยากได้เงิน500 1,000แบบกูนี่นะ เพราะฉะนั้น มันก็จะได้แต่เงินเดือน แต่เขาก็โอเคถ้าเป็นค่าเก่าเต่าเลี้ยงก็จะมีเขาก็ดูแลลูกเมียดูแลอะไรอย่างดีนะแต่เงินนี่เขาไม่ได้ให้เยอะ เขาไม่ได้ให้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้ให้หรอกเขาให้อยู่เท่านี้เพราะก็ต้องทำใจทั้งคู่ จริงๆก็อยากจะเล่าให้ฟังอันนี้มันน่ากลัวและมันหวาดเสียวมากกรณีอย่างนี้ การเอาแม่บ้าน ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อะมาอยู่ในบ้านของเรา มันก็น่ากลัวไหม และคนที่เป็นแม่บ้านก็ต้องทำใจเพราะเจอไอ้พวก คนมีตังกดขี่ข่มเหงแต่คงไม่ถึงขั้นไปตีไปตบไป ให้นอนวันละชั่วโมงให้กินข้าวกะละมังหมาแล้วมันก็คงเกินไปหรือเปล่าวะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะไอ้แม่บ้านคนเนี้ยนะมันน่าจะใจเย็นนะมันน่าจะอยู่ไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันก็ถ่ายคลิปไว้ นะนี่บอกว่าคุยไลน์กับแม่ขวัญอุษามณีลบไปหมดแล้ว มึงบ้าเปล่ามึงไปลบไลน์ทำเหี้ยอะไร ลบไปหมดแล้วมันกู้มาได้นะมึงจะกู้ไหม อะ กู้ได้เอาไหมมึงเอาไหม เดี๋ยวจะกู้ให้ดูถ้าเป็นเรื่องจริง อย่างนี้ก็คือเขาเรียกอะไรว่าชงเองตบเองอะไรไม่รู้แหละตำนองนี้ ผมดูแล้วแม่งก็โอ้ ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเรานะครับพวกเรา แต่อย่างกลุ่มพวกผมอย่างพวกตัวผมไม่มีปัญหาที่หรอกเพราะไม่มีปัญญา ที่จะจ้างใครอยู่แล้ว ก็ต้องทำเองทุกอย่าง นะ เพราะฉะนั้นก็ คนที่มีเงิน ก็ระวังตรงนี้หน่อย ส่วนคนที่ เป็นแม่บ้านก็ต้องทำใจหน่อย นะ แต่จริงก็อยู่กันแบบอารมณ์มารวยอยู่กันแบบดีเพราะคนรวยคนดีคนรวยที่ดีๆก็มีเยอะและคนรวยพวกนี้บางทีก็เอาอกเอาใจแม่บ้านนะเพราะแม่บ้านมันหายาก คนที่จะทำให้ถูกใจมันหายาก เราเป็นคนเสพข่าวก็ฟังแล้วเราก็อย่าเพิ่งไป ลงความเห็นอะไรกันให้มากมายอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ไปด่าคนนู้นคนนี้กันให้มากมาย แล้วก็ ดึงตัวออกมาหน่อยแล้วก็ดูความเป็นไปได้ความที่จะเป็นกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน เป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ท่านถ้าเข้ามาใน ช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของตัวผมเองนะครับวันที่9เดือน9และมีผู้ติดตามครบ 90,000 คนในวันนี้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับเป็นความภาคภูมิใจมากอีก 10,000 คนก็จะครบแสนแล้ว ผมก็หวังว่าจะถึงวันนั้นให้เร็วที่สุดผมจะได้โล่จาก บริษัทยูทูบเบอร์จากอเมริกาวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย ทีเดียวนะครับพวกเราก็ขอให้ สู้ๆนะครับผู้ที่ทำการค้าตอนนี้ฝนแม่ก็ตก ตกกันสะบั้นหันแหลกเลยก็ไม่รู้ว่าไงก็มันหน้าฝนก็ต้องทำใจ ก็ต้อง save ตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ฟันฝ่า ไปให้ได้ นะครับ ชีวิตยังมีความหวังไม่ต้องกลัว สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็มาช่วยกันร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมากับผมหน่อย นะครับผมจะสร้างที่วัดราชบูรณะพิษณุโลก ข้างเจดีย์พันปีนะครับใต้ร่มโพต้นโพต้นใหญ่หันหน้าสู่แม่น้ำน่านใครบริจาค 1,000 บาทก็ จะมีชื่อนามสกุลติดที่ฐานขององค์ท่าน inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook กิจพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี